สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก คำผกาเผย ตำรวจอ้างนายสั่ง แห่ไปบ้านที่เชียงใหม่ ชี้ผู้ใหญ่บ้านพาไป ลักขณา ปัณวิชัย หรือแขก นักเขียนเจ้าของนามปากกา คำผกา ผู้ดำเนินรายการและนักวิจารณ์สังคมชื่อดัง ได้ออกมาเปิดเผย กลุ่มตำรวจที่ไม่เปิดเผยสังกัด และไม่ทราบจุดประสงค์ ไปที่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไม่มีใครอาศัยอยู่ว่าวันนี้มีตำรวจกี่คนก็ลืมถาม ไปบ้านที่สันขยอม ถ่ายรูปบ้าน ผู้ใหญ่บ้านมาต้อนรับขับสู้ สอบถามได้ความว่าสังกัดกรมการปกครอง จำเป็นต้องมาเพราะนายสั่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าควรจะรู้สึกต่อเรื่องนี้อย่างไร ก็ต้องบอกว่าในฐานะนักวิจารณ์ นักเขียน ประชาชน ที่ไม่มีอะไรนอกจากมือเปล่า ไม่มีอำนาจ มีแค่ปากกับปากกา ดิฉันก็ทำหน้าที่ของตัวเอง บ้านที่เชียงใหม่ไม่มีใครอยู่นะคะ รายงานความคืบหน้าค่ะ ทางบ้านที่สันขยอม ให้รายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง มีเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นตำรวจ โทรหาผู้ใหญ่บ้าน ให้พาไปบ้านคำผกา สอง ผู้ใหญ่บ้านพาไป สาม บ้านแขกไม่มีคนอยู่ เพราะแขกย้ายมาอยู่กรุงเทพมหานครนานแล้ว และอยู่ระหว่างรีโนเวท สี่ คนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ บอกว่าตัวเองยศผู้กอง บอกผู้ใหญ่ว่านายสั่งมา จากนั้นถ่ายรูปและกลับไป ห้า เพื่อนบ้านเห็น โทรบอกแม่ของแขก ซึ่งก็มีบ้านของตัวเองอยู่ที่อื่น หก แม่โทรมาสอบถามผู้ใหญ่บ้านได้ความตามที่ระบุในข้อหนึ่ง เจ็ด เมื่อแขกรู้จึงตั้งคำถามดังนี้ ทำไมผู้ใหญ่บ้านไม่ขอให้เจ้าหน้าที่คนนั้นแสดงหลักฐานบัตรประจำตัว ทำไมไม่มีชื่อ นามสกุล ยศ ของเจ้าหน้าที่ ทำไมพาไปที่บ้านเลย โดยไม่แจ้งเจ้าของบ้าน ทำไมไม่ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน ขอบคุณทุกความห่วงใยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ